He's got through. He's had a going for goal. He's gone for it. It's deadlocked. Big chance! Goal! I guess it will. Any second now. Goes for goal! Big chance! Really well taken goal. Barcelona are back in business.
สวัสดีครับ ผม bomzaghi4 นะครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับแพ็ค Featured Players รอบปัจจุบันนี้ที่เป็น Player of the Week นะครับ เราขอเริ่มต้นด้วยการรีวิวนักเตะคนนี้ครับกำลังฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับฟรานซิสโก Trincão ครับจากบาร์เซโลนาครับ นี่เป็น Featured Players ครั้งแรกของเขานะครับ เมื่อทำเลเวลตันแล้วเนี่ยจะมีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 94 ณ ตำแหน่งหลักคือปีกขวา RWF นะครับผมเท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับแต่จากโปรไฟล์เนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งเลยนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกกองหน้าตัวต่ำหรือ CF หรือปีกซ้ายก็ได้นะครับ เดี๋ยวจับไปลองลงแต่ละตำแหน่งนะครับ AMF เนี่ย 90 นะครับ ปีกซ้าย 89 แบบไม่ boost เลยนะฮะ CF เนี่ย 87 นะครับ นั่นหมายความว่าตำแหน่งที่มีค่าพลังสูงสุดก็คือ 94 นะครับ เดี๋ยวการรีวิวผมจะเอาไปลองเล่นทั้งปีกแล้วก็กองหน้าด้วยเลยนะครับผมมาดูรายละเอียดค่าพลังครับ ความสามารถในการเล่นเกมรุก 86 ครับ ball control dribbling tight possession เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมส่งสั้นส่งยาวไม่น้อยด้วยนะครับ 87 90 นะครับ finishing 88 ครับ ลูกปั่นซ้าย 90 นะครับ speed เนี่ย 89 speed ต้น 92 ยิงแรง kicking power 91 นะครับผมดูอาจจะไม่มีค่าพลังอะไรที่มัน 90 ไปปลายๆนะครับ แต่ก็แทบจะไม่เห็นจุดด้อยเลยนะครับผมในเรื่องของการเล่นกองหน้าแล้วก็ปีกนะครับ balance 92 นะครับ ความอึดก็พอมีนะครับ การใช้เท้าขวาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ สกิลนะฮะ มีสกิล 7 สกิลนะครับ สามารถไปเปิดสกิลเพิ่มได้นะครับ มีdouble touch แล้วมีสกิลยิงไกลถึง 3 สกิลครับ ปั่น long range drive พุ่งพุ่ง long range shooting rising shot ครับสกิลยิงเนี่ยน่ากลัวทีเดียวนะครับ heel kick first time shot กับ through passing นะครับผม playing style จะเป็นปีกธรรมชาติหรือ prolific winger นั่นเองครับ สำหรับฟรานซิสโก Trincão ในเวอร์ชัน base player เนี่ยเขาเป็นนักเตะระดับบอลเงินเท่านั้นนะครับ แล้วอย่างที่บอกไปนะครับ นี่คือ Featured Players ครั้งแรกของเขาใน PES 2021 เลยนะครับผมแหมเป็น Featured Players ครั้งแรกมาทั้งที ค่าพลังก็พอถูๆไถๆไปได้นะครับผมคือค่าพลังรวมเนี่ยอาจจะดูไม่สูงนะ 90 กลางๆ แบบนี้นะฮะอาจจะดูไม่สูงนะครับ แต่ว่าทีเด็ดของปีกคนนี้คือสกิลยิงฮะหมั่นไส้ดอนนารุม่ามากเลยจังหวะนี้ <laughs> ทำหน้ากวนโอ้ยมากเนี่ยจังหวะนี้ติด rising shot นะครับยิงเหินๆนิดๆนะฮะติด rising shot ลูกบอลมันนิ่งๆเหินๆนะครับแล้วก็มีสกิลยิงพุ่งๆ อย่าง long range shooting นะครับแล้วก็สกิลปั่นอย่าง long range drive นะครับถือว่าเป็น 3 สกิลที่พึ่งพาได้เลยนะครับแล้วในช่วงแรกผมจะจับ Trincão ไปเล่นเป็นตำแหน่งปีกขวาเลยนะครับตำแหน่งหลักเลยนะฮะมาดูจังหวะนี้ครับ ตัดเข้ามาแล้วหักเข้าซ้ายนะครับ เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับ อย่างที่บอกนะ ให้นึกภาพเมสซี่เลยนะฮะเมสซี่คือปีกขวาแล้วมาเล่น จังหวะเข้าล็อกเข้าซ้ายเนี่ยก็เป็นเท้าหลัก ซึ่งเป็นเท้าที่อันตรายของปีกขวาถนัดซ้ายเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำนานอย่างมาราโดน่านะของ บาร์เซโลนานะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าใครจับ เมสซี่ไปเล่นเป็น AMF ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นปีกขวาผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละที่ทดแทนได้ดีนะครับ มาดูจังหวะนี้ฮะ ตัดเข้ามา fake shot ตัดเข้ามาพยายามที่จะล็อกเข้าซ้ายเล่นสไตล์เหมือนเมสซี่เลยนะครับ ปั่น ชน คานบนครับแม่ผมขอพูดถึงการทำ full team บาร์เซโลนานิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ทำ full featured player ของบาร์ซ่านะ เพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยเป็นทีมที่มีนักเตะตำแหน่งหลักเป็นตำแหน่งปีกเยอะมาก แต่ว่ามีตำแหน่ง CF ที่เป็นตำแหน่งหลักคนเดียวก็คือมาร์ตินเบรธเวตนะครับผม อันนี้เราไม่พูดถึงนักเตะระดับบอลทองแดงลงมานะสำหรับปีกซ้ายก็มีกิสมัน มีเดมเบเล่ อันซูฟาตินะครับผมปีกขวาก็มีเมสซี่ Trincão นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตำแหน่งปีกจริงๆแล้วอ่ะเขาสามารถทดแทนได้ปีกซ้ายปีกขวาได้นะครับสำหรับบางคนนะไปเล่นเป็นปีกซ้ายก็ได้อย่างเดมเบเล่เนี่ยปีกซ้ายมาเล่นปีกขวาได้ทดแทนได้ แต่สำหรับปีกขวานะถ้าเกิดว่าใครที่เอาเมสซี่ไปเล่นเป็น AMF ไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะ Trincão ไปเล่นเป็นปีกขวาดีกว่าเดมเบเล่นะอันนี้ส่วนตัวนะเพราะว่าหลังจากที่ได้ลองเวอร์ชั่นนี้นะถือว่าเป็นนักเตะปีกขวาที่เล่นเท้าซ้ายได้ธรรมชาติมาก แล้วก็มีความคล่องตัวสูงนะครับถึงแม้ว่าค่าพลังหลายอย่างเนี่ยมันจะไม่ได้เด่นเป็น 95 บวก แต่ก็เป็นค่าพลังที่อยู่ในเกณฑ์ที่สูงที่พอจะสามารถเค้นเอาความสามารถหลักของเขามาใช้ได้นะครับถือว่าคล่องตัว speed เนี่ยอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับอันซูฟาติ ค่าพลังอาจจะไม่ได้เวอร์ทะลุร้อยเหมือนกับอันซูฟาติ แต่ว่าเท่าที่ลองเล่นนะครับถือว่าคล่องตัวแล้วก็มีอาวุธหนักคือการยิงฮะดูจังหวะนี้นะครับ ลากจี้ตัดเข้ามาแล้วใช้double touch ใส่เลยครับ แล้วก่อนที่จะหวดด้วย rising shot ครับ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนึงนะเนี่ยปีกขวาแล้วตัดเข้ามานี่ใส่double touch ใส่เลยครับ แล้วก็ล็อกตัดใส่ rising shot ยิงพุ่งๆเหินๆแบบนี้สะใจครับ ผมว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับปีกขวาตัวนี้ฮะแล้วมีความคล่องตัวสูงนะครับ อารมณ์คล้ายๆกับเมสซี่เลยนะ คือถึงแม้ว่าค่าพลังการครองบอลนะครับผมอาจจะไม่ได้ดูสูงเท่ากับเมสซี่นะ แต่เท่าที่ลองทดสอบลองเล่นนะ รู้สึกว่ามีความคล่องตัวเกินค่าพลังอะ่ะ แล้วแถมมีสกิล double touch ด้วยนะครับ จังหวะที่ เราจะต้องดวล1ต่อ1แบบนี้เนี่ยใช้double touch ใส่กองหลังได้เลยนะครับทุกคน speed ไปริมเส้นแล้วตัดเข้ามาครับ มาดูอีกหนึ่งจังหวะนะครับ เนี่ย เพราะว่าส่วนใหญ่เรานิยมใช้เมสซี่มาเล่นเป็น AMF ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Trincão ก็ต้องเล่นปีกขวานะครับแบบนี้สำหรับเวอร์ชันนี้นะ โอเคทีเดียวนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะ อันนี้สำหรับใครที่จะทำ full team featured player ของบาร์เซโลนานะ ผมก็เลยแนะนำแบบนี้ แต่สำหรับใครที่ทำแบบ full team แบบฟรีสไตล์แบบค่าพลังไม่จำกัด อันนั้นต้องดูอีกทีหนึ่งว่า ID ของเราเนี่ยมีนักเตะปีกขวาคนอื่นที่ดีกว่าหรือเปล่านะครับทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนแผนนิดนึงครับ ที่ผ่านมาจังหวะแต่ละจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยเราเล่นหน้า 3 แล้วใช้ Trincão ลงเป็นตำแหน่งหลักคือปีกขวานะอันนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นหน้า 2 คนเพราะว่าเป็นแผนที่หลายคนนิยม เพราะฉะนั้นบาซ่าสำหรับใครที่ทำ full team เนี่ยจะจัดทีมแบบไหนนะฮะผมจะจับเอา Trincão นะครับผมมาเล่นเป็น CF ฝั่งขวา แล้วจะลองเพิ่ม Position Booster นะ เพิ่มพลังให้กับตำแหน่ง CF นะ นี่เปิด CF ได้เลยนะครับ เพิ่มเป็น 89 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเมสซี่นะมาเล่นเป็นAMF นะ แล้วก็เอา Trincão มายืนคู่กับอันซูฟาติไปเลย เพราะว่าผมเห็นหลายคนนิยมเอาอันซูฟาติมาเล่นเป็น CF เช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเนี่ยยืนคู่กันแล้วนะครับสำหรับอันซูฟาติกับ Trincão นะอันซูฟาติซ้ายนะครับ Trincão ขวานะครับเป็น CF คู่แบบนี้แล้วเมสซี่ยืนเป็น AMF นะฮะแล้วเอาเปดี้เนี่ยมาเล่นเป็น CMF แทนมาราโดน่านะจากกราฟิกเมื่อสักครู่นะครับ ผมว่าคู่นี้อันตรายครับทุกคน เพราะว่าอันซูฟาติปีกซ้ายแล้วถนัดขวา Trincão ปีกขวาแล้วถนัดซ้ายแบบนี้ทำชิ่งกันระเบิดระเบ้อฮะทุกคนบันเทิงเลยอะ ถึงแม้ว่าความเร็วของอันซูฟาติเนี่ยจะ เร็วกว่า Trincão เยอะครับ แต่ว่าความคล่องตัวใช้ได้นะครับสำหรับ Trincão ดูจังหวะนี้ครับ สะใจมาก long range shooting กองหน้าที่ผมชื่นชอบที่สุดก็คือกองหน้าที่มีสกิลติดมาแบบนี้ฮะและสกิลยิงสะใจทั้งนั้นฮะ แล้วคล่องตัวสูงดูครับ แตะหลบมา 1 2 3ซัดด้วยซ้ายครับแม่มันจะลงตัวพอดีอ่ะจัดทีมแบบนี้นะ อันซูฟาติยืนซ้าย Trincão ยืนขวานะ เล่น CF คู่กันนะ ลงตัวฮะ นี่แตะหลบมาทีนึงแล้วปั่นแบบเนียนๆฮะเนื้อเหนือ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ดูจับบอลแรกดีนะฮะทำไปทำมาเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเก่งเกินค่าพลังดูแตะ แตะขาดเลยฮะ first touch ดีฮะ แตะไปตรงพื้นที่ว่าง กองหลังในสกัดวืดไปเลยนะ ก่อนที่จะยิงแบบเหนือเหนือครับ เนี่ยลงตัวฮะหรือจะใช้เป็น CF นะฮะ ของเมสซี่มายืนคู่กับ Trincão ก็ได้นะ ทดแทนกันได้นะครับ นี่นี่ดูจังหวะ โอ้ยเหนือเหนือฮะ รู้สึกว่าทำไมมันคล่องอย่างนี้ครับ ค่าพลังเนี่ยดูไม่สูงแต่ว่าเล่นแล้วเพลินนะเล่นแล้ว สุดเหมือนกันนะตัวนี้ดูฮะ double touch อีกแล้วครับ เสียดายยิงไม่เข้าไม่งั้นจะสวยมาก ดูจังหวะนี้ฮะมา ตบเข้ามาแล้วไหนแล้วหวดนี่แหละครับ ค่าพลังยิงไม่สูง finishing ก็ไม่สูง แต่สกิลสนับสนุนเนี่ยมันโหดนะ long range shooting rising shot แล้วก็ long range drive ครับ จะปั่นก็ได้จะพุ่งก็ได้ครับ ได้หมดดูแตะเข้ามาแล้ว first touch ดีมากครับ น่ากลัวครับ แตะจังหวะแรกดีอะไรก็ดูดีไปหมดนะฮะทุกคน ดูจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะลองปั่นบ้างครับ ยิงพุ่งๆมาหลายครั้งแล้ว ขอปั่นอีกทีนึงแหมติดบล็อก มันเล่นได้หลายมุกอะ่ะ ถ้าเล่นปีกขวาก็ปั่นได้ครับ หรือจะเล่น CF เนี่ยก็จะปั่นหรือจะยิงพุ่งก็ได้ลองปั่นฮะ ผมจะเปลี่ยนมาเป็นมุกปั่นบ้างละ แต่ทั้งอันซูฟาติแล้วก็ Trincão เนี่ย playing style เป็น prolific winger คือเป็นปีกธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นเอาไปเล่นเป็น CF เนี่ยก็อาจจะเห็นเขาวิ่งฉีกไปริมเส้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ จังหวะนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งที่ยิงสะใจมากอะยิงเข้าข้อบ่อยมากอะบอกเลย ดูฮะ มาราโดน่ายัดแบบแรงๆเข้ามาให้แล้วจับ first touch ดีอีกแล้วครับ แล้วยิงหวดแบบสะใจมากอะ long range shooting ติดบ่อยมากครับ ดูจ่ายแบบยัดๆแรงๆมาแล้ว first touch แตะได้เปรียบเลยครับ บอลกระดอนนิดนึงแล้วตั้งพอดีฮะ องศาแล้วหวดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเข้าไป พุ่งๆแบบนี้สะใจครับทุกคน นี่จังหวะสวนกลับชิปก็ได้ครับความเร็วก็พอมีนะฮะ แล้วจับบอลแรกดีมากแล้วยิงเสียบคาน โอ้โห ถ้าเกิดพูดแบบไม่อวยนะ ค่าพลังเนี่ยอาจจะดูไม่สูง อาจจะไม่มีค่าพลังอะไรที่มันเด่นชัด เหมือนกับอันซูฟาติที่มี speed สูงครองบอลดีนะครับผม แต่ว่า Trincão เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่สมดุลอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสเรื่องความเร็วนะ จับเป็นตัวจริงได้ ถ้าเกิดซีเรียสเรื่องความเร็วนะ ก็เอาเป็นอะไหล่ชั้นดีได้สำหรับใครที่ทำ full feature บาซ่าแต่สำหรับใครที่ทำ full feature ฟรีสไตล์นะครับผมก็ดูว่า ID ของเราเนี่ยมีนักเตะคนอื่นที่มีความสามารถมากกว่านี้หรือเปล่าดูจังหวะนี้ครับ ทิ้งท้ายด้วย long range drive ครับแม่อย่างที่บอกไปนะ มี skill เป็นอาวุธหนักครับสำหรับปีกคนนี้นะฮะ ยิงพุ่งก็ได้ ยิงเหินก็ได้ ยิงปั่นก็สวยอีกด้วยครับ ทุกคนดูฮะโคตรสวยฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สุดยอด
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
He's got through. He's had a going for goal. And yes, it's there! And this is getting better and better.
Messi very cleverly divided the material here and made all the difference in the finish line. Quality.